คุณผู้ชมคะการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี นะคะไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กขนาดกลาง หน้าเก่าหรือว่าหน้าใหม่นะคะต่างก็เป็นนกลไกที่สำคัญค่ะในการที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยเติบโตแข็งแรงและมั่นคงค่ะโดยเหตุนี้นะคะกระทรวงอุตสาหกรรมเองจึงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของไทยนะคะจึงเปิดเป็นศูนย์ เอส เอ็ม อี Rescue Center ขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในด้านต่างๆนั่นเองนะคะส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรและน่าสนใจแค่ไหนค่ะวันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมในฐานะประธานกรรมการบริหารศูนย์ เอส เอ็ม อี Rescue Center นะคะและคุณมงคลลีลาธรรมค่ะกรรมการผู้จัดการ เอส เอ็ม อี Bank มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นนะคะต้องขอถามคุณสนธิรัตน์นะคะว่าศูนย์ช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี หรือว่า เอส เอ็ม อี Rescue Center นะคะว่ามีรูปแบบการดำเนินงานอย่างไรนะคะรวมถึงผลการดำเนินงานค่ะมีความคืบหน้ายังไงบ้างคะ
ศูนย์นี้เป็นศูนย์ความอันแรกของประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
ที่เป็นบูรณาการความร่วมมือที่จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี นะครับเห็นว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยมีปริมาณมาก
ค่ะ
ที่มีปัญหาก็จะเยอะนะครับถึงรัฐบาลจะพยายามผลักดัน เอส เอ็ม อี ให้เติบโตเนี่ยก็จะมีคนที่เป็นธรรมชาติของ เอส เอ็ม อี ที่จะมีปัญหา
ค่ะ
ศูนย์นี้เป็นศูนย์บูรณาการความร่วมมือถึง สิบสาม หน่วยงาน
อืม
นะครับเข้ามาร่วมตัวกันนะครับที่จะช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ความจริงในอดีตเราก็มีการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี แต่ว่าอาจจะทำตามหน้าที่ของต่างคนต่างทำนะครับการรวม สิบสาม หน่วยงานนี้เนี่ยตั้งแต่กระทรวงนะครับมีกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นแม่งานมีกระทรวงพาณิชย์นะฮะมีกระทรวงมหาดไทยก็คือศูนย์ดำรงธรรม
ค่ะ
นะครับเอ่อแล้วก็มีสสวนะครับนะฮะแล้วมีกระทรวงยุติธรรมเรื่องกรมบังคับคดีนี่เป็นต้นนะครับรวมกับหน่วยงานสถาบันการเงินอย่างเช่นธพวนะครับออมสินกรุงไทยหรือว่าทางธกสนะครับเหล่านี้มารวมตัวกันครับนะครับเพื่อที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ ค่ะ
เอส เอ็ม อี เพราะว่า เอส เอ็ม อี นั้นเนี่ยเวลามีปัญหาเนี่ยมีปัญหาหลากหลายเรื่องราวที่จะช่วยนะครับ
ค่ะ
หน้าที่ของศูนย์นี้ก่อตั้งขึ้นมาก็เพราะว่าทำอย่างไรจะช่วย เอส เอ็ม อี ที่ประสบปัญหาแล้วสามารถช่วยเขาได้ให้เขาออกจากปัญหานั้นนะครับ
อืม
เพราะว่า เอส เอ็ม อี เนี่ยเหมือนคนตัวเล็กที่ผมพูดเสมอครับเดี๋ยวก็ไม่สบายง่าย
ค่ะ อืม
เป็นหวัดง่ายนะครับเดี๋ยวก็ปวดท้องง่ายเนี่ยเราก็ต้องพยายามจะช่วยเขาตามอาการให้ได้นะครับ
ค่ะ
ดังนั้นหน้าที่ของศูนย์ เอส เอ็ม อี คือการรับเรื่องราวร้องเรียนของ เอส เอ็ม อี ทุกเรื่องนะครับไม่จำเป็นว่าจะเป็นเรื่องการเงินอย่างเดียวนะครับทุกเรื่องร้องเรียนเข้ามาทางศูนย์เองก็จะมีผู้เชี่ยวชาญในการที่จะรับเรื่องแล้วก็แยกเรื่องออกไปนะครับศูนย์นี้รับเรื่องทั้งในกรุงเทพและภูมิภาค
ค่ะ ค่ะ
นะการที่เรามีเครือข่ายพันธมิตรถึง สิบสาม หน่วยงานเนี่ยทำให้เรามีจุดรับเรื่องถึง สามพัน กว่าจุดทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
เมื่อรับเรื่องแล้วแต่ละจุดก็จะวิเคราะห์ว่าเรื่องนั้นเกี่ยวกับอะไรนะฮะเรื่องไหนเนี่ยนะครับในตัวเช่นต่างจังหวัดในภูมิภาคเนี่ยก็จะมีคณะกรรมการขับเคลื่อนประจำจังหวัดนั้นเลย
ค่ะ
สิบสาม หน่วยเนี่ยก็จะรวมตัวเป็นคณะกรรมการเวลามีเรื่องเข้ามาเขาจะดูกันว่าเรื่องนี้จะแก้ไขปัญหาในพื้นที่ได้เลยไหม
ค่ะ
เช่นบางกรณีเนี่ยมีปัญหาในพื้นที่จังหวัดนี้ กับลูกค้าของธพวนะฮะธนาคาร เอส เอ็ม อี Bank ในจังหวัดนี้เขาก็ส่งไป เอส เอ็ม อี จังหวัดนี้ก็คุยกันเลย
อืม
ในหลายเคสก็จัดการแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้
ค่ะ
ถ้าคุยกันแล้วบอกว่าแก้ไม่ได้แก้ไม่ได้ก็ส่งเข้าส่วนกลาง ส่วนกลางจะมีทีมวิเคราะห์ตรงนั้นนะครับในการจะส่งต่อไปหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆเช่นถ้าเป็นเรื่องของการตลาดเราก็จะส่งไปที่กระทรวงพาณิชย์
อืม
ถ้าเป็นเรื่องของการที่ปัญหาถูกฟ้องร้องทางด้านกฎหมายเราก็ส่งไปกรมบังคับคดีช่วยนะครับอย่างกรมบังคับคดีเนี่ยครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่
ค่ะ
กรมบังคับคดีเข้ามาช่วย เอส เอ็ม อี ในการเจรจาต่อรองเรื่องปัญหาของที่เขามีปัญหาเรื่องของหนี้สินปัญหากฎหมายนี่เป็นต้นนะครับ
ค่ะ สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ล่ะคะ ท่านไหนที่ต้องการจะขอความช่วยเหลือจากศูนย์ค่ะ ต้องมีการดำเนินการยังไงบ้างคะ
ที่จริงติดต่อเข้ามาในเครือข่ายทั้ง สิบสาม องค์กรเรา สามพัน กว่าแห่งนี้ได้เลยนะครับนะฮะเช่นติดต่อผ่าน
ค่ะ
เอส เอ็ม อี Bank ทุกสาขาทั่วประเทศได้ติดต่ออุตสาหกรรมจังหวัดทั่วประเทศได้นะครับติดต่อผ่านพาณิชย์จังหวัดได้ติดต่อศูนย์ดำรงธรรมได้ติดต่อผ่านทางด้านของกรมบังคับคดีได้นะครับหรือแบงค์ที่เป็นพันธมิตรทั้งหมดนะแบงค์ออมสินแบงค์กรุงไทยแบงค์ธกสได้หมดเลยนะครับนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หรือถ้าจะโทรเข้ามาโดยตรงก็ได้เรามี call center เป็นเบอร์โดยตรงนะครับใช้เบอร์หนึ่งสามห้าแปด
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะครับ เมื่อโทรเข้ามาปรึกษาแล้วข้อมูลเข้ามาเนี่ยนะครับเราจะมีศูนย์ข้อมูลกลางที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์รับคีย์ข้อมูลเข้ามาทั้งประเทศเลยนะครับแล้วข้อมูลก็จะเข้ามาสู่ส่วนกลางทั้ง
ค่ะ สำหรับทิศทางการดำเนินงานในอนาคตค่ะ จะมีการจัดสรรงบประมาณอีกหรือไม่ แล้วก็จะมีทิศทางในการดำเนินงานไปในทิศทางไหนบ้างคะ
เมื่อเกิด Rescue Center เมื่อเกิดการเกิดกองทุนพลิกฟื้นก้อนแรกพันล้านกระทรวงการคลังเนี่ยก็ได้เสนอผ่านคณะรัฐมนตรี
ค่ะ
แล้วก็ได้อนุมัติเงินเพิ่มเติมขึ้นมาอีก สองพัน ล้านขณะนี้กำลังตั้งคณะกรรมการนะครับในการจะกำหนดเงื่อนไขหรือว่าระเบียบกฎเกณฑ์ในการปล่อยเงิน
อืม
สองพัน ล้านอันนี้ก็จะเป็นความก้าวหน้าในในขั้นตอนต่อไปนะครับของการเกิดศูนย์ Rescue Center
ทางด้านของคุณมงคลนะคะ ถามถึงกองทุนพลิกฟื้นวิสาหกิจขนาดย่อมค่ะ มีรายละเอียดยังไง รวมถึงระยะเวลาในการพิจารณาค่ะ นานแค่ไหนคะ
กองทุนนี้ ในขั้นในขั้นต้นนี้ต้องเป็นนิติบุคคลก่อนนะคุณสมบัติอันที่สองเลยเนี่ยจะต้องปรับปรุงโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้เรียบร้อยแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับและอันที่สามเนี่ย ยังดำเนินกิจการต่อแล้วมีความประสงค์อยากจะสู้นะครับ
อืม
ซึ่งเราจะมีสองขั้นตอนนะในการที่จะให้วงเงินนี้ก็คือว่าอันแรกเลยขอยื่น สมัครไปที่ทางสสว
ค่ะ
นะสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจนะครับของ เอส เอ็ม อี และเพื่อขอ การให้บริการทำแผนธุรกิจนะครับเขาเรียกว่าวินิจฉัยว่ากิจการเนี่ยยังสามารถดำเนินการต่อไปได้
ค่ะ อืม
พอวินิจฉัยได้เสร็จปั๊บเนี่ยก็จะมาขั้นตอนที่สองก็คือการวิเคราะห์สินเชื่อ
ค่ะ
ที่จะให้วงเงินเนี่ยไม่เกินหนึ่งล้านบาทต่อราย แล้วก็ระยะเวลาเนี่ยถึงเจ็ดปี
อืม
นะครับและสองปีแรกเนี่ย ไม่ต้องผ่อนเงินต้น ก็พูดง่ายๆเอาเอาตังค์ไปใช้แล้วก็เอาไปปรับปรุง
ค่ะ ค่ะ
สภาพหมุนเวียนกิจการรวมทั้งเกี่ยวกับเรื่องสินค้าต่างๆให้เขาเรียกว่าสามารถฟื้นยืนกลับมาใหม่ได้ นะครับก็ขั้นตอนก็ง่ายๆอย่างนี้ ทั้งหมดน่าจะใช้เวลาราวๆสามสิบวัน ถ้าข้อมูลพร้อมนะ
อืมค่ะ
ส่วนใหญ่ เอส เอ็ม อี ที่ที่มาขอความช่วยเหลือเนี่ยมักจะข้อมูลไม่ครบถ้วน
ค่ะ
นะครับพอไม่ครบถ้วนเนี่ย ก็กว่าจะรวบรวมได้ก็ต้องใช้เวลานะครับครับ
ค่ะนับว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลยนะคะสำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ของบ้านเราค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสนธิรัตน์สนธิจิรวงศ์นะคะที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและคุณมงคลลีลาธรรมค่ะกรรมการผู้จัดการ เอส เอ็ม อี Bank ที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ